i k กูตะก็ตัวมัวตัวตัวนา้นนะยะได้ก็ไปตัวนานวันน่ะแยกก่อเลย u ู่วตัวมจอนุนนะเทีย๋อ้จะก่อหอีอะตัวมขึ้นาะกอยะตัวมขึอนเกาะอีตัวนะวัวจะเป็นมูวัวจะเป็มูช้เชื่อผมว่านานียะนะฉะนั้นจึงพัใส่กูตัวเด็กเช่เขียตวก้อย่ยาง ที่เขนานเปกุชดนะชืชาเลยรกอาแต่นัทีซื้อกุซนะเดติตามมุเชกูจะเปนมเชยผมว่นาลิจานะาชงพี่นะกูรูกูจกวดตัวเขบาบเอนนกูปล่อยจวดตัวเขาเอกชอง,งกูยงเกิงก่อเติตามไปเชกูจะเป,ป็นมเชนานนาลิกานะตเรไปจอบไปเจอเจกุมาลิจอดจดไปใช้เชยผมว่านาลิจ anh nào nó là tôi thì có mà chỗ sai thế này chẳng cho kế bố nó tôi đấy tên là hải dương lo cứ là tôi gì còn nó chỉ còn nó chỉ này dạng người hải có quá nó có mất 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 nó vậy là mù nó này

Chị cho xe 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 ở luôn vậy cháu cháu luôn cháu chế cháu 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 nó cháu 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 mò Đâu พีนะตัวชิมหมอนะะตัวชิมหมอนตัวจเจาะกดูรูนะชิไม่ขอกอเลยนะชิไม่ขากอเลยโอ้โหสีเงาเลยมันนอนช่วตัวนะมันนอเตียวอจาช่วยตัวเจียวตก้ามเฉยโอ้สีชับเลยนะชิพี่นะนุ่อ้ออยากกอนนุ่ยนะอ้ยากกอนนุ่ยเอเจาะคิดมินจีอยาตลรอเนี่ยแต่คิดนเด่นเลยียาอียานี่ยขอเนาะ อียานี่ว่ายูรูอมายานะอูรู้พอมายานะน่ะดูรูรอวเลิ่มงหูชิหูไม่อยากกอนะน้นะไม่อยากกอนนะน้น้นำนอตาแก่นอดูสิชัดรลชิเฮยน้นะนำนอตันทอกอน้อนำน้อบปงหนนะจะน้ำนอตาเลยนะชี้ขนาดนีโอ้มันนองเจ๋ยอน

น,นันจนะยนันจนหนัน,นชงนะชงพูเนะีะอกูเสียนี่ตัวเบรสา,ยยานะน,นี่ยชัทีนะนี่นรู้กูตาทอเลยนะนี่รู้ตาทอมาเจ้าเปนใช้เชนี่รู้ตาจา้ะนี่กูจะจื้อหานะราะตางตัวจนะู้เล่านอนนี่กูใกล้กกาตาเนะี่ไอตัวมาต่อนานนะต็ตากินแล้ก,กกูเยอะวะอย่างนะนะกนดตัวช้านะชงพีนะกากตัวช้าตัว เออนูนเุตัวย่อย่อตัวตัวเราไปใช้นะมอมัมากินะตัวมาตีเทียุนเลยะคเขียอะไรจ่ายยังมอนะคุยนะตามจาเล่จดููีน้นะูน้อนะเตมมเตมีกอจเตมีกอจเดือดวอนสู้สีชับเราชพเย่ใช้ตัวนะตัวเด็กเกิก็ใตัวนะ 都有什么绝呢？ ตัวนาเดี๋ยวมาเล่นชัวเชนะขขนี้นะขอตานท้อดีโอต,ตตอตัวจอกแกขอตานทอมาเชียนตาสิโอ้หสีชัดแลนะสกีนะไปนะตะกี้เต้เหมงก็กอดตัวทัดวะนะ

มาเพิ่งมาตุ้มตัวบ่มีแล้วเนาะโตใบกัดตัอห่อหูบเนาะก็กินแล้วก็ตัวโป๊ะเนะพี่น้องทุกคนนะกับกัมบ้านเนาะเมื่อเอิญก็อนที่อามาตุนมแ้วใส่เอ็นอีเนาะก็ประมาณทรงสามมื้อเราต่อสิบ่าพี่น้องทุกคนมายิงเด้อพี่น้องทุกคนนะกลับบ้านเด้อพี่น้องทุกคนนะบ๊ายบายไปเจนะนจงพินญาเลยจงมาเจ้าไปตัวตัวนะชินจีตัวลายกีออ้ายอดเด้อลายกิเชียว ตาเขาโตนะโอเคหลับตัลงช่วงคนะี่ก็จะก่อนคุ <ôi> ้มตาเลยยังไม่ใช่นี่แต่สีเต้นได้เอ๋อไหนดูก็เป็นดาวตัวช่วยนะ No puede ni no me quedar sí. para tu vida.